เราสิพามาชมกล้วยทอด ร้านกล้วยทอดของเรานะคะ นี่แหละเราก็เอาใบตองรองก่อนนะคะ เช็ดทำความสะอาดแล้วเอาใบตองรองให้เรียบร้อยนี่ ทอดแล้วให้มันมาพักสะเด็ดน้ำมัน เสร็จน้ำมันแล้วก็เอามาใส่นี่ถาด ละลายไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะ มันเย็นจักหน้อยหนึ่งคลายความร้อนเนาะ มันก็สิ อ่าอยู่เซตตัวงาม นะคะเราเราค่อยเอาใส่ตู้ นี่แหละค่ะ กับพามาเบิง ตอนนี้ไฟก็สิอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็ใช้ฟืนเนาะ เราต้อง คุมไฟให้ได้เด้อพี่น้องจ๋า คันเราคุมไฟได้มันสิทอดออกมาสวยเด้ เออเราก็สิคุมไฟอยู่ประมาณนี้ไม่แรงเกินไปนะคะ อยู่ประมาณนี้ ไฟกลางๆ เปลือกกล้วย <laughs> ผู้ใดสิเอาไปให้งัวก็มาเอาได้เนาะค่ะ แป้งเราก็ปิดไว้ นี่เลยจ้ะ เราก็สิทอด แบบนี้ พอพลิกได้เราก็ค่อยมาตักพลิก พอง พองดีดีปะเนี่ย พองอย่างดีเลยค่ะ พามาชมบรรยากาศ ถนนโปร่งโล่งสบาย ตู้เราก็เตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใบตองรอง ตู้ อันนี้ก็รองแล้วเรียบร้อย นะ ส่ำไหนจั่งพลิกได้นะคะ เราก็สิรู้ว่า เออ พอมันแข็งเริ่มเป็นสีเหลืองๆจักหน่อยมันก็สิพลิกได้เนาะ แต่ตอนนี้เราก็แค่คนๆพอให้มันแบบว่าไม่ติดกันแค่นั้นล่ะจ้ะ แค่คนๆเขี่ยๆพอให้มันไม่ติดกันแค่นั้นเนาะ ให้มันเซตตัวของมัน บัดนี้เราก็ต้องคุมไฟไปเรื่อย เพราะว่าเตาถ่านมันไม่เหมือนเตาแก๊สเนาะค่ะ เตาแก๊สไฟมันจะเสมอเนาะ แต่เตาถ่านเตาฟืนนี่เราสิต้องคุมคอยคุมไฟอยู่ประจำ อย่าลืมนะคะ คุมไฟให้ได้ประจำ นี่แหละก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ ทำแบบนี้นะคะ ขาย พี่น้องคนไหนที่ไม่มีความรู้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะ นำไปทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะเนาะสำหรับการทอดกล้วยเนาะค่ะ นี่ล่ะ เดี๋ยววันหลังสิมาบอกสูตร การทำแป้งกล้วย เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ